บางทีล่ะ แต่สวรรค์เนาะ
เออ
โอ้ย ล้างถ้วยซอยแม่ปลอมปลอมสกายน้อย
แม่เพิ่น
เอิ้นมาดูงวกว่า สกายครับ
สกายครับ
สกาย
สกาย
บ่ต้องให้พ่อมันเอิ้น เจ้าเอิ้น
สกาย สกาย พ่อหลอยเรียกเร็ว
เอ้า สกาย เอ้า
พ่อหลอยเรียกแล้วนะ ปู่เรียก ปู่เรียก
บ่สนใจ โอ้ย เขาสิล้างจาน ปล่อยเขาโลด
เป่าตังค์ เป่าตังค์ เป่าตังค์เร็ว
เออ เออ โอ้ย เอาตังค์งวกความเราเอาตังค์มาซั่น มาเอาเงิน มาเอาเงิน
โอ้ย ลูกพ่อ
เอ้ย ลูก
ลูกพ่อ
ลูกอาวสูงเอ้ย บอกว่ามาเอาเงิน งวกปั๊บโลด ล้างถ้วยซอยแม่พี่น้อง ไปตาฮักคือหยังนี่เด้ เก่งคักเนาะ
เออ
สกายน้อยไหม พ่อบอกว่ามาเอาเงินอีหยังก่อ
เอ้ย
เออ พวน อยากให้ลูกเป็นทีเดียวเนี่ย
บ่แม่น
เว้ย
เขาสิเป็นไปดีบ่ดอก
พูดแล้ว นึกว่าอยากให้ลูกเป็น
สกาย
บ่เป็นดอก เป็นผู้ชาย
เออ
เขาสิเป็นผู้ชาย
บ่ได้ว่า
เออ รับจ้างล้างถ้วยว่าซั่น แม่ผู้น้อยใหญ่ขึ้นมาแม่นบ่ สกายครับ
พอแล้ว
พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย คันไหน
อยู่ในท้องแม่ แม่เพิ่นไปรับจ้างล้างถ้วย
มันมักเนาะ
แม่นครับ
เออ
อยู่ในท้องแม่ตั้งทีแรกไปรับจ้างล้างถ้วย
เออ เออ
เลยได้นำแม่
ก็เลยได้นำแม่
ได้นำแม่
แต่ว่าแม่เอิ้นว่าล้างถ้วยแม่นแล่นสั่นโลด
แล่นต่ำก็ประตูไปแล้ว
บ่เคยมีเลยพี่น้อง เด็กน้อยแบบว่าประมาณว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจังซี่ พ่อแม่เอิ้นสิบ่มาใกล้เด้ เด็กน้อยส่ำนี่ 3 ขวบนี่
3 ขวบ
ประมาณ 3 ขวบนี่บ่มาใกล้เด้ แต่ว่าเพิ่นนี่บางทีเพิ่นล้าง นี่พี่น้อง เพิ่นล้างเก่งๆ เลย ใส่น้ำยาอีหลี
เพิ่นล้างน้ำยาอีหลีครับผม แต่ว่าใส่หน่อยๆ ครับ กัดมือเพิ่น
ล้างอีหลีบ่ได้พุ่น บางทีล่ะพุ่นใส่น้ำจอกๆ บ่ได้ โอ้ เก่งเว้ย สกายครับ
ไหนพ่อหลอยเรียก พ่อหลอยเรียก
สกายครับ หันหน้ามาให้ดูหน่อย ให้ FC ดูหน่อยครับ
เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ
โอ้ย บ่สนใจอีหลีว่ะ
บ่สนใจเลย
คันได้เฮ็ดงาน
เออ สูงหน่อย
โอ้
สูงหน่อย
เก่งเก่งเก่ง สุดยอด สุดยอด บ่สนใจอีหลีเนาะ ขนาดพ่อเอิ้นยังบ่สนใจได้อ้าย
มันม่วนตัวนี้เลย
เออ
สกายทำอะไรครับ สกายครับ
บ่ฟังเลย
สกาย
โอ้ย แล้วโลด เอิ้นลงไป
โอ้ย ล้างถ้วยซอยแม่
ล้างถ้วยซอยแม่
ใส่ไปในโจ ลูกชายอาวสูง
ปู่เรียก ปู่เรียก
เออ
มาเอาตังค์เร็ว
ปวด ปวด เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอา ไม่เอา
เว้าเรื่อง
ตังค์ก็ไม่เอา
เร็วไปยังแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าฟัง
โอ้
เออ
เอานี่
เบิ่งพี่น้อง เป็นตาฮักบ่
ตังค์ก็ไม่เอา
เป็นตาฮักความไร้เดียงสาของน้องสกาย เด็กชายหลงรักลูกชายหล่าอาวสูง
เออ
อันนี้เป็นการเจริญรอยตามพ่อ
ตามแม่
ตามแม่
โอ้ ตามพ่อติ
ตามแม่พ่อ
ตามพ่อแล้วเนาะแม่
แม่เพิ่นได้
บ่แม่น แม่ก็ใส่แต่พ่อล้างเฮือนล่ะ
เดียวเลย
เจริญตามรอยพ่อตัวนี้
ตามรอยแม่กับแม่ก็ว่าได้ครับผมว่า
จังได๋ว่า
แม่เพิ่นมีน้องสกาย แม่เพิ่นไปรับจ้างล้างถ้วย
อ๋อ ตอนสกายอยู่ในท้อง
แม่นครับผม
ไปรับจ้างล้างถ้วย
ล้างถ้วย
ก็เลยซึมซับ
ซึมซับใส่กัน
โอ้
เออ เออ บักอ้ายไปไสล่ะ บักอ้ายเพิ่น
อ้ายเพิ่นคำผาน
เฮ็ดจังซี่ลูกชายสองคนนี่พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้นี่
อันนั้นครับ
อันนี้บักน้องมัน บักอ้ายมันขึ้นเทิงเฮือนแล้ว บักอ้ายมันแฮงสูงจนเทินเด้ บ่ลงมากินฮอดข้าว พุ้นน่ะ
อะไรกินต้มมาม่าตัว
เออ
เป็นบ่าวแล้ว
บ่แล้วง่ายดอก หันล้างถ้วยนั่น เอา โอ้ย ดีเว้ย หาอีกจักสามคนนะ คันขยันแนวนี่
หาไป
หาลูกแนวนี่มาอีกสามคนแน่ซั่นดอก
มันหาบ่ได้นี่แหละ
โอ้ย เว้าคือซั่นเนาะ เพิ่นแล้ว โอ้ย เว้าคือขนาดนี้
เออ
เว้าคือขนาดนี้อ้ายเอ้ย มันหาบ่ได้แล้ว
อยากให้ไปโจ
เออน่ะ หาลูกแบบนี้จักสามคนนะมันขยัน
อยากให้ไปโจอีก
เนี่ย บ่ยากดอก
ให้หาลูกบ่ได้หา ให้หาเมีย
เออ
หาลูกนั่นล่ะ มันปิดอู่แล้ว
เฮ้ย
เอาปิดอู่แล้ว
บ่เป็นหยังดอก ฮูดซิปออก
เออ
มันปิดเป็นถาวรแล้ว
เตี้ย
เออ เขาเจ้ามัด
ปวดปวด เบิ่งดูล่ะ เฮ็ดซอยแม่
มัดแบบนี้นะ มัดตายเลยนะ
เจ้าคนมองว่าง
เออ ฮู้จักหม่องว่าง ขยันขยันยังว่าพี่น้อง สกายน้อย ล้างถ้วยซอยแม่
เออ
ผู้พ่อก็นั่งยืนอยู่ไกลๆ ไปเด้อ ผู้พ่อก็ดี
ผู้พ่อเป็นผู้ควบคุม
เออ ควบคุม มีแต่สิแล่นอย่างเดียวพ่อ ไปแม่ ไปจับให้ลูกไปหั่น มันเฮ็ดเองมันติ
ใกล้แล้วบ่ได้ มันเกลียดรถตัว
เข้าไปใกล้บ่ได้
ขาย ขายก็ บอกขายอย่างเดียว
กำลังอัน ไอ้ กำลังม่วน
พุ้นน่ะ เบิ่งติล่ะ ฮู้จักหม่องเมี้ยน เบิ่ง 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 นี่ไปหาหม่องเมี้ยนแล้ว นี่ไปแล้ว
เอาไปโต๊ะเด้อ
พุ้นน่ะ
อุ้มลงหั่นละ
เออ เปิดเถอะ เออ มา
ความเบิด
บ่สนใจพ่อเลย พ่อก็ยืนเฝ้าอยู่ บ่สนใจเลย
ชอบมึงอยู่นะ
เออ บ่สนใจพ่อเลย
ชอบมึง
พุ้นน่ะ
เลี้ยง เลี้ยง
เออ กำลังเลี้ยง มึงดู กำลังเลี้ยงถ้วยพี่น้อง
เลี้ยงเองครับ
เออ พุ้นน่ะ โอ้ย อัจฉริยะขนาดเลยว่า บ่ธรรมดาเลย
มาเบิ่งหลานเจ้าวะ เออ มาเบิ่งหลานเจ้า
มันเฮ็ดหยังล่ะ
โอ้ครับ ล้างถ้วย
ล้างถ้วยซอยแม่
ล้างถ้วยซอยแม่
เลี้ยง
มาเบิ่งหลาน มาเบิ่งหลานนี่
ได้ย้อนพ่อมันตัวนี่ไหม
คือตาตี มาเบิ่งหลาน มาเบิ่งหลาน
เอาเพิ่นภูมิใจ
เออ ภูมิใจ
ภูมิใจนำเสนอ
ภูมิใจนำลูกเพิ่น
โอ้ ถ้าถูกมันได้ย้อนก็พอมันตัวนี่ไหม
ระวังเด้อ ย่องแต่ลูกหลาย บ่ย่องเมีย ระวังเด้อ
โอ้ย หลานข่อยพี่น้อง เออ เนี่ยนะ ล้างถ้วยซอยแม่ก็เป็น โอ้
โอ้ บ่ได้เอาหนูหัวสุบตกน้ำ โอ้ ตกน้ำ โอ้ย
แนมลูกนี่แม่หลานหัวอัน
เออ
นี่ล่ะ
ผู้พ่อก็ดี เมียว่าสิว่าย่องแต่ลูกแท้ กูได้พามันล้าง ว่าสิว่าใส่กกหู แล่นทางไปทางมันได้เฮา
หมดยัง หมดหรือยัง
เออ เก่งขนาดนั้นว่ะเนาะ
หมดหรือยัง หมดหรือยัง
โอ้ย
ครอบครัว
ครอบครัว
สุขสันต์
แต่ว่าบักอ้ายบ่อยู่ บักอ้ายขึ้นไปนอนแล้ว
เออ บักอ้ายขึ้นไปนอนแล้ว
ครอบครัว
หมดยัง หมดแล้ว หมดยัง
ครอบครัวขยัน
หมดยัง
จอมยุทธสีเหยมาล้างซอยเทียบอุ้ม
พอแล้ว
บ่ครับ
บ่มาไกลเลย
เดี๋ยวแม่เก็บเอง อันนี้ เดี๋ยวแม่เก็บเอง
พูดอ่ะ เอ้า เออ ไล่แล้ว นี่หายพอแล้ว
หายพอ
เออ นั่นๆ
ให้หน้าลาตาตายไป
ไปดูมันให้เจ้าดู ไปดู
ไปเลย
ไปดู ไปดู
ให้พ่อใส่เสื้อผ้าให้
ไปดู เออ
อ่ะ พอแล้ว พอแล้ว ให้แม่ทำทีนี้มา
เออ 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 ให้แล้ว
พอแล้ว
เขาสิตีเอาแล้ว
มันให้ เขาสิตีเอาแล้ว
เขาสิตีเอาแล้ว
เนี่ย ไปเอามันมา
หมดแล้ว หมดแล้ว
ไปเอามันมา เมียเจ้าสิให้ นั่นนั่นนั่น ไปเอามันมา เมียเจ้าสิให้ดิ ยกมา ยกมา เออ มาลูกมา มา มา ว่าน่ะ อึ๊บ
ม่วนแล้ว ม่วนแล้ว
เอาได้บ่ เอาลูกได้บ่ เอา เอา อึ๊บ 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 เอาลูกได้บ่ อุ้มมันมา เออ เบิ่งพ่อกูเอาลูกพี่น้อง เอาได้บ่ เอา อุ้มมาดู อุ้มมาให้แม่มันเมี้ยน เขาอัน
มาเร็ว มาเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว
โอ้ย สิเล่นน้ำตัวนั้น บ่แม่นหยังได้หั่น เออ มาแล้ว มาเห็นหน้าเห็นตาแล้ว สกายน้อย
เออ
เก่งจังเลย
เออ นั่นเห็นไหม
ว้าย
อะไรโดนเท้านั่น
ไปล้างเลย
เก่งจังเลย ตบมือหน่อย ตบมือหน่อย ตบมือตัวเองหน่อย พุ้นน่ะ แล่นเข้าห้องแล้วพุ้นน่ะ ไปอาบน้ำให้มันเจ้าบัดนี้
ไปเปลี่ยนผ้า
เออ ไปเปลี่ยนผ้า แล่นเข้าห้องน้ำ ไปแม่ ไปแม่ พ่อมันน่ะ
แล่นเข้าห้องน้ำมาล้างเลย
เข้าห้องน้ำแล้ว สิไปอาบน้ำแล้ว ผู้อ้ายเพิ่นขึ้นไปนอนแล้ว สิตาหลับแล้วบ่ เรียบร้อยแล้วสิตา พ่อคุ้มอาบน้ำให้ลูกทีเดียวนี่ เอา อุ้มออกมาแล้ว เอามา มาให้แม่อาบให้
ล้างมือไป ล้างมือไป
แสบตาลูกเด้อ
ล้างมือ ล้างมือ ล้างมือ
น้ำเวียนกันละพ่อกับลูก ได้แม่อาบน้ำให้ ให้แม่อาบน้ำให้ เออ ออกมา เอาออกมาเจ้านั่น ออกมา อย่าไปวนมัน
ให้พ่อแล้วไป
ให้พ่อแล้ว
แม่ตีให้ เดี๋ยวแม่ตีให้
เออ เดี๋ยวแม่ตีพ่อให้เลย
เออ
มาพี่ อย่าไปกวนมันเจ้า
ฉีดติด ฉีดติด
เออ เอา พ่อพุ่นน่ะใส่ชุดแล่นแล้ว แล่นไปหาพ่อแล้ว เพิ่นใส่ชุดแล้วนะ
กินยา
เออ มากินยาก่อน เอา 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 เอา
กินยาง่าย
โอ้ย พ่อก็สู้บ่ได้ว่ามันแฮงหลายอ่ะ เออ เอายามาป้อน
จัดยาให้ลูกก่อน
ยาแก้หวัด พ่อก็สู้บ่ได้ นี่ แม่นี่จังเอาอยู่
ใครจะกินยาเลย ใครจะกินหวาน ใครจะกินหวานเย็น ใครจะกินหวาน
เอาป้อนยาลูก
ใครจะกิน
โอเค คลิปนี้ขออนุญาตบาดครับ เอาซ้ำนี่ก็ได้พี่น้องเด้อ สวัสดียามมื้อแลงครับ ครอบครัวอาวสูงเป็นตาซัง บ๊ายบาย
เดี๋ยวใครกินหวานเย็นปู่ให้เงิน ใครกินหวาน